เพลงก่อน
คุณพาใครมา
ให้สนุกสนานกัน
อ้าวสนุกสนุกอยู่แล้ว
กำลังดังเลย
อะไรอ่ะ
รู้จักจ๊ะไหม
รู้จักสิ
มากับคู่หูอ้วนๆหน่อยนึง
โอ้ที่ไอเนี้ยเมลอนเมลอนอะไรนะ
นั่นแหละ
จ๊ะอาสยาม
มาแล้ว
อยากเห็นอยากเห็น
ขอเขาฟังก็ขึ้นก่อนให้เขาร้องก่อนมาขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
โอเคโอเค โอเคโอเค
เฮ้เฮ้
รัดคิวพี่ไผ่ เสียงตบมือให้กับจ๊ะจ้า
โอ้โห
สวัสดีจ้า
ตรงนู้นเลยลูกชะชะ เฮ้เฮ้ อ่ะอ่ะ
ก็เที่ยวไปแล้วมันก็เล่นไปแลนแฟนแฟนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง
แปนแลน ยังไง
ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเอ้ยมันเป็นไปได้ไงอีเมลมันเต้นยั่วแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เลยเลยเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหนี่ใส่กระโปรง